ฟ้า ใช่หรือไม่ วัดจุง
ตอนนั้นใจเย็นมันถอยเข้าถอยออก
หายเลยครับผม
สวัสดีค่ะ ถึงวัดแล้วนะคะ
ไม่ดีวะพี่
หาที่จอดรถค่ะ
อืม
นู่น
ฮะ
นั่งรถเก๋งขาวดำๆไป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 
นู่นตรงนู้นแม่
ต้องไปเส้นนี้ใช่ไหม
อืม
นู่น ไปตรงนู้น นู่นเลย
อืม
ถ่ายข้างบนฟ้าเป็นไง โอ้ยอย่าอย่ามือสั่นอย่ามือสั่น
อืมมันรถมันโยกลูก รถมันโยกเด้อ
โอ้
เดินไม่ไกลหรอกตรงเนี้ยไปอีกหน่อยที่หาที่มันโล่งๆ
อืมจอดกันข้างล่างกันเลย
ให้พี่ลงกันไหมล่ะพี่ดูให้มันลึกมันลึกอะ
โอ้ยพุ่งเข้าไปนู่นเนาะ
ไม่พุ่งเนี่ยมันเป็นทางเรียบเนี่ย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 
ข้างบนมีที่จอดแล้วมั้งโล่ง
ไปอีกหน่อยก็ได้นู่นน่ะนู่นน่ะนู่นน่ะ
ข้างบนไม่มีแล้วหรอ
มันโล่งแล้วไม่เห็นมีรถเลยนะ
ไม่ลงอ่ะไม่ลงอย่างที่
หรือมันแน่นนะ
ไม่ลง
แม่คิดหรอก
เออ
น่าจะลงยาก
ถ้าลงเขาจะไม่ลงกันมาหรอก
ข้างในมีที่จอดไหมนะที่แถวไหน
อืมจะดูเท่าไหนอ่ะ
อ่ะแต่ตีโค้งเข้าไปข้างในนู่นข้างรถสีเขียวนู่น
เออ เออเดี๋ยวก่อนดิใจเย็น
เออได้นี่มีโล่งอยู่นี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 ่
โล่งเยอะแยะ
ช่องนี้ช่องนี้นี่นั่นนั่นนั่นน่ะ
รถเก๋ง
ใจเย็นๆทุกคนรีบให้อยู่มันเหยียบไม่ได้
นั่นแหละเนี่ยจะเลือกกินข้าวอ่ะ
อืม ดีถ้าไม่ต้องเดินไกลขึ้นมาวัดเลย
เออ
นี่นี่
ไม่ได้นะไปต่อ เออนั่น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 
นี่นี่ ข้างหน้ากูต่อบอกว่ากูมองไม่เห็นหรอกนะ
ไม่มีไม่มีไปได้ พอดีเลยแม่เดินขึ้นทางเล็กนะ
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวจะทำไงล่ะ
โอ้ยายเก็บไว้เซลฟี่ก่อนเลยเว้ย